วันนี้ dj ต้าก็มาจัดรายการที่แม่ฮ่องสอนเป็นกรณีพิเศษนะครับที่99.5 อสมทแม่ฮ่องสอนครับ วันนี้ dj ต้าก็มากับ dj เฟยเฟยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ dj เฟยเฟยครับ เห็นว่าวันนี้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่ฮ่องสอนเป็นไงบ้างครับ
ก็ สงบเงียบดีครับมาครั้งแรกก็สุดยอดนะมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกประทับใจเลยนะครับกับแม่ฮ่องสอนนะแบบว่า มองไปถนนเนี่ยโอ้โหแบบรู้สึกมีความสุขมากเลยว่ารถเนี่ยไม่ค่อยมีวิ่งเลยรู้สึกสงบสุขมากๆแล้วก็เงียบสงบ
ใช่ ใช่แล้วมันเป็น
น่าอยู่นะ
เมืองที่สงบแล้วก็เมืองที่น่าอยู่อ่ะ
ไม่ใช่น่าอยู่เดียวอากาศดีมาก
ใช่ครับ เมื่อวานเราเดินทางขึ้นเขากันมาด้วย
ใช่นะฮะ
สวยงามมากเป็นทะเลหมอกทั้งวันเลยอะคุณเฟย
ใช่ครับ
เมื่อวานเราไปไหนนะ
ไปโรงเรียนตชดครับ
ปุงยามที่อำเภอปางมะผ้าใช่ไหม่
ใช
มันเราไปทำกิจกรรมกันครับไปกับดรสอนจักรเกษมสุวรรณนะครับประธานบริหารของช่อง9นั่นเองนะครับ
ครับ
เราไปมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ แล้วก็โต๊ะนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยครับ
ใช่ครับแล้วคนที่ใจดีคนหนึ่งนะคือ dj ต้านี่เองนะ
โอ้ย
ลงทุนซื้อขนมนะซื้อขนมซื้อของเล่น
dj เฟยเฟยหมดไป1,400เนี่ยจะไปเบิกที่ใครเนี่ย
ครับแล้วก็มานั่งบ่นทีหลังนะฮะว่าใช้ตังค์เกินนะครับ
ใช่ คุณ dj เฟยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันดีกว่า ตอนนี้ไปฟังเพลงกันดีกว่าเพลงอะไรดี
ครับ
dj เฟยเฟยเอางี้ไหมช่วงนี้คลิปนี้กำลังบูมเลย
คลิปไหนอะ
นี่ไง คลิปของเด็กอ้วนๆไงที่มาร้อง ของเพลงของ
cover ใช่ปะ
ใช่ cover ของหวายหวายเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ครับของหวายหวายกามิกาเซ่ครับ
อ๋อ อ่าโอ เสียใจแต่ไม่แคร์
หย่อหย่อ
แหม